เออต้องปิดหน้า
หน้าสดครับผม
หน้าสดแล้วก็
หน้าสดอยู่นะ
ขอให้ประสบความสำเร็จครับผม ขอให้เรื่องนี้ดังปังๆครับผมแล้วก็
ไปไหน
อ๋อก็ เป่าเค้กเสร็จแล้วนี่ ไม่เห็นมีอะไรแล้วนี่
มีดิ
อะไรของมึงอะ
Hi, international fans, welcome to the live, and yeah, we hope you have a good time. Also, um, one of the tags that we are, uh, what should I say, playing right now on Twitter is hashtag Lazada ปล่อยมุกฟรี X ปอนด์ภูวิน So if you guys have any jokes or anything that's, I don't know, contributing to us or pretty fun, just post it in the tag because we'll, we, we will be shipping these uh, Polaroids for you guys.
What an accent!
นะครับผมมา
สองคนคบกันในเรื่องหรือในชีวิตจริงเอ้ยหลอกเลย
เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันที
นั่นแหละครับ
ไม่ออกอ่ะชอบกินอ่ะ
เฮ้ย
ผมเป็นสายกินอ่ะคือแบบ
หมายถึงชอบกินข้าว
ใช่
อะไรอุตส่าห์ชงให้
ใช่ ชอบกินข้าว เล่นอะไรเนี่ย ครับคือชอบกินหมดเลยก็แบบ
นึกว่าชอบกินสัตยาซะอีกอ่ะ
หลังหลังไม่หลังไม่หลังไม่
หอมเธอภูวินหรือเปล่า
เฮ้ย
ภูวินหอมกว่าครับ
อะไรกันครับเนี่ย
พูดพูดพูดจากประสบการณ์
ผู้ประสบการณ์ครับผมสิบเอ็ดตอนที่ผ่านมาคือ
มือหรือควงแขน
จับมือครับ
จับมือครับ
แก่กว่าหรือเด็กกว่า
เด็กกว่าแล้วกันครับ
แก่ก่อนแล้วกัน
ลูบหัวหรือจับแก้ม
โอ้ยนี่เรื่องยากมากทั้งสองอย่างนั่นครับ ครับถ้าอยากเป็นแฟนผมก็ต้องโดนผมลูบหัวแล้วก็จับแก้ม
กอดหรือจูบ
จูบครับผม
ได้หมดถ้าสดชื่น
จีบก่อนหรือรอให้คนจีบ
จีบก่อนครับ
ชอบก็จีบดิ
ตอบคำถามแล้วบอกใคร
ตอบคำถาม
จุ๊บหน้าผากหรือจุ๊บแก้ม
ทั้งสองอย่างเลยครับ
จุ๊บปากได้ไหม
ไม่มาดิ
โทรหาหรือส่งข้อความ
ส่งใจไปแล้วกันครับ
ครับเนี่ย
ตัวตัวป่ะล่ะ
ต้องบินขึ้นไปบนฟ้าแค่ลองมองข้างข้างดูนะเธอจะเห็นคนหนึ่งคนนี้ที่รักเธอ ไม่ต้องมัวแต่มองบนฟ้าไม่ต้องยอมไม่ขอเรานะคำว่ารักนั้นอยู่ตรงนี้ไม่ไกลเธอเห็นไหมมีใครรักเธอ
โอ้ยสุดยอดนะครับ
รักกับชอบคุณสองคนจะเลือกอะไร ตอบดังๆนะแฟนๆอยากได้ยินถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
รักครับ
เอ้ยถูกต้องนะฮะ
กูจะจูบหัว
Conductor ไง มันนิ่งกับมันนิ่ง
โอ้
นี่เข้ม
ไม่ได้คำจริง
เข้มปิด
อืม
เก๊กมันนิ่งครับผม
เพื่อนเป็นไง
ยิ้มไม่เป็นครับเพื่อน
เก๊กมันนิ่งครับ
Ralph.
เรื่องปลาบนฟ้าเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักของคนคนหนึ่ง
ครับ
ที่มีให้กับอีกคนคนหนึ่ง
แล้วก็มีคนคนหนึ่ง
แล้วก็มีอีกคนคนหนึ่ง
ที่รักคนคนหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวว่ากันไปแล้วดีกว่า
โอเคบ๊ายบายเจอกัน
จุ๊บจุ๊บ
หนูแทบจะไม่ใช่ลูกแล้ว หนูแทบจะเป็นลูกน้องคนหนึ่งแทบจะไม่ใช่ลูกคนหนึ่งแล้วอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าหนูเป็นเด็กดีไงครับ
จับของไม่ได้จับมือ อะไรวะ เขาจับของนี้ ไม่จับได้ปะ อะไรวะ
หมดแล้ว